หากมีคนถามเราว่าจุดกางเต็นท์ที่ไหนที่มีบรรยากาศโรแมนติก เราคิดว่าที่ปางอุ๋งนี่แหละค่ะ เป็นสถานที่จุดกางเต็นท์ สถานที่พักผ่อนทางธรรมชาติ ที่มีบรรยากาศโรแมนติกที่สุดสำหรับเราในตอนนี้เลยค่ะ ที่นี่จะเป็นลานสนที่อยู่ในส่วนของอุทยานแห่งชาติถ้ำปลาน้ำตกผาเสื่อ ดังนั้นบรรยากาศแล้วก็ธรรมชาติของลานสนของที่นี่ก็ยังคงความสวยงาม น้ำทะเลสาบใสไหลเย็นเห็นตัวปลามากๆ นั่นก็ทำให้เราไม่แปลกใจเลยที่เวลาใครๆที่ได้มาเยือนที่นี่เนี่ย ก็มักจะหลงเสน่ห์ มาแล้วก็อยากจะกลับมาอีกกันทุกคน แล้วเราก็เป็นหนึ่งในนั้นบรรยากาศแล้วก็ธรรมชาติของปางอุ๋ง ได้ฟีลเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยแหละ นักท่องเที่ยวก็เลยนิยมมากางเต็นท์ค้างแรมกันที่ปางอุ๋ง แล้วก็ขับรถไปเที่ยวหมู่บ้านรักไทย เพราะว่าที่ปางอุ๋งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านรักไทยค่ะ ใช้เวลาขับรถก็ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเอง หรือนักท่องเที่ยวบางคนก็นอนที่บ้านรักไทย แล้วก็มาล่องแพชมเรือบรรยากาศไอหมอกยามเช้าที่ปางอุ๋งเราตัดสินใจอยู่นานว่าจะนอนที่ไหนดี ปางอุ๋งก็สวย บ้านรักไทยก็ดี ก็เลยตัดสินใจนอนที่ละคืนไปเลยค่ะ ก่อนอื่นเลย เรามีข้อควรรู้แล้วก็ข้อคำแนะนำในการมากางเต็นท์ที่นี่นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมาในช่วงเทศกาลแนะนำว่าควรจองล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์ค่ะ สำหรับที่ที่ทำเลดีๆติดริมน้ำแบบนี้เนี่ยก็จะต้องรีบมาไวๆหน่อยนะคะ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะ ถ้ามาวันธรรมดาก็จะสามารถ walk in ได้นะคะ ค่าบริการเขาจะคิดผู้ใหญ่คนละ สามสิบ บาท แล้วก็มีค่าเข้าสถานที่อีก ยี่สิบ บาท รวมเป็น ห้าสิบ บาทต่อคนนะคะ ถ้าหากมีรถยนต์มาด้วยก็จะคิดคันละ สามสิบ บาทต่อคันค่ะ ลักษณะของลานกางเต็นท์ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ริมอ่าง แล้วก็จะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างลาดชัน ก็จะมีบางจุดนะคะที่เขาปรับสถานที่เอาไว้ค่อนข้างเรียบ แต่ก็จะอยู่ด้านบนค่ะ ไม่ได้ติดริมน้ำ ถ้าเกิดว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ ใครมาก่อนก็สามารถเลือกจับจองจุดกางเต็นท์ได้ก่อนเลย จุดกางเต็นท์ที่เป็นสนามหญ้าเรียบๆตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ส่วนใจกลางของลานกางเต็นท์เลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างสะดวกค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับร้านค้าสวัสดิการ แล้วก็อยู่ใกล้กับห้องน้ำด้วย แต่สำหรับจุดกางเต็นท์ที่เป็นอยู่ที่ริมน้ำนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเต็นท์ของทางอุทยาน ที่เขากางเอาไว้เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวค่ะ แนะนำว่าถ้าใครจะมาเลือกจุดกางเต็นท์แล้วก็นำอุปกรณ์มาเองเนี่ย ควรจะมาเช้าๆหน่อยนะ เพราะว่าพื้นที่ที่นี่เนี่ยก็ค่อนข้างมีค่อนข้างจำกัดเลย หรือว่าถ้าจะให้ชัวร์นะคะ แนะนำว่าให้ไปจองจุดกางเต็นท์ออนไลน์ค่ะ โดยเข้าไปที่อุทยานถ้ำปลาน้ำตกผาเสื่อ แล้วก็เลือกโซนกางเต็นท์โซนที่สาม จะเป็นลานกางเต็นท์ของอุทยานปางอุ๋งนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีบริการกางเต็นท์พร้อมเครื่องนอนด้วย เขาจะคิดค่าบริการเต็นท์ละ สองร้อยยี่สิบห้า บาท ข้อดีของการจองพื้นที่กางเต็นท์นะคะ ก็จะเป็นการยืนยันว่าเราได้จุดกางเต็นท์แล้วก็ได้นอนเต็นท์แน่นอน เพราะว่าถ้ามาในช่วงเทศกาลเนี่ยบอกเลยว่าจุดกางเต็นท์เต็มแน่นยิ่งปีใหม่นะคะ เพราะว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่พีคที่สุดของปางอุ๋ง การจองกางเต็นท์แบบออนไลน์นะคะ สามารถทำให้เราสะดวกและรวดเร็วมากขึ้นเลยค่ะ เราสามารถเลือกชำระเงินผ่านโมบายแบงกิ้งได้เลย แล้วก็นำหลักฐานในการจองมายื่นให้กับเจ้าหน้าที่ตรงด่านเข้า ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกของที่นี่เนี่ย เขาก็จะมีห้องน้ำให้สองอาคารใหญ่ๆเลยค่ะ ซึ่งความสะอาดก็ใช้ได้เลยทีเดียวเลยนะคะ แยกชายหญิง มีจุดล้างภาชนะให้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างไกลจากจุดกางเต็นท์นิดนึงนะคะ ทางก็จะค่อนข้างเป็นเนิน ดังนั้นเวลาตอนกลางคืนเนี่ย แนะนำว่าให้พกไฟฉายติดมาด้วยนะคะ สำหรับร้านค้าในอุทยานเขาจะมีซุ้มขายอาหารและเครื่องดื่ม จะเป็นแนวๆอาหารตามสั่งส้มตำหมูกระทะปิ้งย่างบาร์บีคิว ก็ถ้าเป็นหมูกระทะชุดละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่อุทยานไม่อนุญาตให้ประกอบอาหารหน้าเต็นท์ค่ะ แต่จะสามารถมาประกอบอาหารได้ที่จุดที่เขาจัดไว้ให้ แล้วก็ที่อุทยานไม่มีไฟฟ้าให้ใช้นะคะ จะต้องไปขอชาร์จตามร้านอาหารที่เราไปอุดหนุน หรือต้องเสียค่าบริการชาร์จไฟค่ะ ในหน้าหนาวปางอุ๋งจะเป็นที่ที่พีคที่สุดนักท่องเที่ยวเยอะที่สุด แล้วก็อากาศหนาวที่สุดเหมือนกัน ดังนั้นเตรียมเครื่องนอนแล้วก็ผ้าห่มมาให้ดีๆเลยนะคะ แน่นอนค่ะ การได้มาเที่ยวปางอุ๋ง ก็ต้องรอถ่ายรูปกับไอหมอก พร้อมกับนั่งแพชมบรรยากาศ แนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากพลาดไอหมอกแบบเรา ให้มาในช่วงเดือนธันวาคมจะชัวร์ที่สุดค่ะ เพราะในเดือนนี้เนี่ย อากาศจะหนาวจัด ทำให้ไอหมอกหนาเยอะเป็นพิเศษ เราก็คิดว่าเราอยากจะกลับมาอีกนะ แล้วเราก็จะมาในเดือนธันวาคม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดแบบนี้
ตอนนี้เราก็ลงจากเรือกันแล้วค่ะ มาแวะ กินข้าวเช้ากัน นี่ ข้าวเช้าของเราก็จะมีไข่กระทะ ข้าวต้ม ต้มเลือดหมู คือข้างในอ่ะมันเป็นร้านค้าสวัสดิการที่เป็นซุ้มเป็นซุ้มเป็นซุ้มค่ะ จะไม่ค่อยมีที่นั่งจริงๆก็มีที่นั่งกินอยู่เป็นไม้ มานั่งอาจจะไม่สบายนะคะ อาจจะกินหนักกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่สะดวก หรือไม่อย่างนั้นเพื่อนๆก็ต้องมีโต๊ะมีเก้าอี้มาเนาะจะได้นั่งแบบชิลๆนั่งคุยนั่งกินกันไปอะไรเงี้ย หรืออีกวิธีก็คือเดินเดินเดินหรือขับรถก็ได้ค่ะ แต่ขับรถมันจะเข้าออกลำบากเนาะส่วนมากก็คือจะเดิน ก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ ประมาณโลนึงเนาะเอาเป็นว่าเดินเพลินๆนะคะก็จะเป็นจุดที่ด้านหน้าเป็นร้านค้าชุมชน ตรงนั้นก็เห็น <laughs> ตอนที่เรามาเห็นมีหลายร้านอยู่นะ เป็นร้านอาหารตามสั่ง ร้านข้าวต้ม ร้านหมูกระทะอาหารเช้าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีพวกปาท่องโก๋กาแฟอะไรเงี้ยขายหมูปิ้งอะไรเงี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้อะไรที่มันแบบ หลากหลายหลากหลายก็เดินเล่นไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าใครไม่รีบนะ เออ ส่วนล่องเรือตอนเช้าอ่ะ ก็จะบอกว่ามาลงชื่อวิธีการก็คือเขาให้เขาจะมีเจ้าหน้าที่มาจดชื่อใช่ไหมจดชื่อเสร็จเราก็มาดูว่าของเราอ่ะเลขที่คิวเท่าไหร่ แล้วเราต้องรออยู่แถวๆนั้น เราก็ต้องรอฟังฟังอยู่แถวๆนั้นอะว่าเขาจะเรียกชื่อถึงคิวเราเมื่อไหร่ เนาะไม่นานไม่นาน แต่ถ้าคนเยอะเนี่ยอาจจะต้อง ตื่นเช้ากันนิดนึงอะนะ <laughs> แล้วยิ่งช่วงพีคๆอะค่ะ มันจะแบบ เป็นอะไรที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย เออ ดีดีดี ก็เดี๋ยวเรากะว่าเรากินข้าวเสร็จตอนนี้เวลาแปดโมงครึ่งนะ สักเก้าโมงเราจะเริ่มเก็บเต็นท์ ไม่รู้เต็นท์จะเริ่มแห้งหรือยังเนาะ แดดออกอาจจะไม่แห้งหรอกคงต้องใช้ผ้าเช็ดเช็ดช่วยเอาอะ เนาะ แล้วก็เดี๋ยว เอ่อสักสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงเราก็จะออกกันไปค่ะ ที่ต่อไปของเราก็คือบ้านจาโบ เย่จะไปกินทานกินก๋วยเตี๋ยวไหม